ดิฉันเห็นเขาขึ้นจอเนี่ยคาไว้ตลอดเวลาเลยว่าสมาชิกรัฐสภาเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า
อืม เออ
แต่วุฒิสภาเนี่ยนะคะจากสองร้อยห้าสิบ
อ่า อืม
อาลตีซะว่าตัด
อืม
ผบ.เหล่าทัพที่ ลาราชการแล้วนะคะ
อืม
ลาราชการยื่นใบลาล่วงหน้าอันนี้ก็ประมาณ ห้าหก คนเนี่ยเพราะว่ามันเป็น
อืม
ตำแหน่งสวภาคบังคับโดยตำแหน่ง แต่ต้องถามบอกว่าแล้วคนอื่นไปไหนล่ะนะในวันที่หน้าที่สำคัญที่สุดที่ที่เป็นเป็นสิ่งที่คนอื่นไม่มีเหมือนสวนะสิทธิ์ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ
อืม อืม เออ อืม อืม
ปรากฏว่าสวจำนวนหนึ่ง หายไปจากการมาแสดงตนในการประชุม
อืม
ของรัฐสภาเมื่อวานมีสวอยู่สองร้อยสิบหกคนนะคุณวิเชษฐ์
อืม อืม
ก็เลยต้องบอกว่าแล้วหายไปไหนสี่สิบกว่าคนนะคะแต่ประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันทำให้เห็นว่า
อืม อืม
ในส่วนของสว ที่
ครับ
ยืนยันในจุดยืนตัวเองทั้งสองด้านนะแต่ดิฉันว่าก็น่าชื่นชมกันทั้งสองฝั่งนะ
อืมอืม
คนที่ประกาศตัวชัดไปเลยว่า เห็นชอบกับไม่เห็นชอบเนี่ยดิฉันว่ามันก็ชัดดีนะคุณวิเชษฐ์
อืม อืมอืม
ก็ต้องชื่นชมทั้งสิบสามเสียงที่ชัดเจนในตัวเองในการประกาศ
เออ ครับ
เห็นชอบ
อืม
ชื่นชมกับคนที่จุดยืนชัดเจนที่บอกว่า
อืม
ไม่เห็นชอบแต่คำถามของชาวบ้านที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะ
เออ อืม
เกิดกับสองกลุ่มค่ะ
อืม
หนึ่งกลุ่มที่ไม่มาลงมติสี่สิบกว่าคน ไปไหน
เออ
ทำไมไม่มา
เออ
งานสำคัญเยี่ยงนี้ไม่ได้มีให้บ่อยๆนะคุณจะทำได้
อืม อืม
เอ่อแค่เพียงนะคะภายในเวลาห้าปีซึ่งนี่ก็คือครั้งสุดท้ายที่สวจะมีอำนาจนั้นสี่สิบสามคนไปไหน
อืม อืม อืม
แล้วก็จะมีคำถามกับอีกปีกหนึ่ง
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคน
อืม อืม
ที่งดออกเสียงเมื่อวานแปลว่าอะไรคะคุณวิเชษฐ์
อืม <laughs> เนี่ย
เออคือไอ้คนชัดเจนเนี่ยสิบสามกับสามสิบสี่ดิฉันว่าเขาไม่มีปัญหาชีวิตกันละเขาจบละ
เออ เออ อืม
แต่คนที่งดออกเสียงเนี่ย
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะ
อืม
เมื่อวานนี้
อืม
แล้วในวันที่สิบเก้า ที่จะมีการนัดครั้งต่อไป หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านี้ที่งดออกเสียงจะมีท่าทีชัดขึ้นไหมจะประกาศตัวเองชัดไหมนะคะอันนี้ก็เป็นที่จับตาสมมติถ้ามาเติมให้ปีกเห็นชอบ
อืม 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 อืม
ก็อาจจะถูกทำคำถามตามมาว่าเออแล้วทำไมวันนั้นงด
อืม
แล้วรอบหน้าถ้ามาเห็นชอบเพราะอะไรนะหรือคนที่เมื่อวานงด
อืม อืม
พออาทิตย์หน้าคราวหน้ามาโหวตให้ไม่เห็นชอบ
อืม อืม
ก็จะต้องมีคำตอบว่าเพราะอะไรคุณวิเชษฐ์มันก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าที่ดูมีพันธกรณีที่จะต้องตอบคำถามสังคมต่อด้วย
อืม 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 เนี่ย
ไม่ใช่งดออกเสียงแล้วจบจบไปค่ะ
เออ เนี่ย
และไอ้สี่สิบสามนี่นะคุณวิเชษฐ์อีกนิดเดียว
อ่าฮะ เออเออ
สี่สิบสามที่ไม่มา อาทิตย์หน้าจะไม่มาต่อไหม
อืม อืมอืม
คำถามไปอยู่ที่ฝั่งเขาแล้วนะเพราะเมื่อวานเนี้ยถ้าพูดจริงๆปีกสสไม่ว่าจะเป็นแปดพรรคร่วมที่จะตั้งรัฐบาลหรือปีกที่เขาตั้งตัวเป็นเอ่ออาจจะเป็นว่าที่ฝ่ายค้านหรือเขาอาจจะพลิกกลับมาเป็นรัฐบาลเมื่อวานนี้เขาชัดเจนกันหมดนะในฝั่งสสเนี่ย
เออเออเออ เออ อืม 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 อืม
ห้าร้อยคนเนี่ยฝั่งสสชัดเจนหมดแล้วนะจากการโหวตที่เมื่อวานนี้ที่เราเห็นท่าทีกันเนี่ย
อืม อืม ก็ผมคิดว่าสิ่งที่ ที่อาจารย์ปิยบุตร พูดเอาไว้เนี่ยชัดมากคุณรวัน
อืม
คืออะไรพวกเขาเหล่านี้ไม่มีการไม่มีทางจะเปลี่ยนใจมาลงคะแนนให้เห็นชอบให้คุณพิธาเป็นนายกแน่นอน ไม่
อืม
มีเนี่ยทางที่สสและสวจะเปลี่ยนใจได้เลยเว้นแต่นี่สำคัญนะ ผมชอบพูดบ่อยๆนะเรื่องสัญญาณเรื่องสาย
อืมอืม
เว้นแต่อะไร เว้นแต่ จะมีข้อมูลใหม่ และมีสัญญาณใหม่ บังคับให้เขาเปลี่ยนใจนี่นะ นี่สำคัญนะอันที่สองคืออะไรอันนี้สำคัญนะคนที่ชุมนุม นะหรือมวลชน อันไพศาลออกมาเรียกร้องกดดันสวหลายแสนถ้าหากไม่มีกรณีเหล่านี้ ไม่มีทางเลยที่ โหวตกี่ครั้งคุณพิธาจะไม่มีทางได้เป็นนายกแน่นอน ซึ่งผมก็เห็นคือจริงๆผมก็คิดแบบอาจารย์ปิยบุตรมาก่อนหน้านี้แหละเพียงแต่เราก็ไม่อยากพูดก่อนหน้าเพราะเราเห็นแล้วคุณรวัน
อืม
ถ้าอยากจะพูดในเชิง concept นะ ผมนั่งคิดก่อนจะเข้ารายการวันนี้ก่อนว่า การเมืองภายใต้กติกาและกลไกที่ถูกออกแบบเพื่อ สร้างความอ่อนแอให้กับพรรคการเมืองและประชาชนอ่อนแอเนี่ย
อืม
มีแต่เราเวลาเปลี่ยนแปลงกติกาและกลไกใหม่ให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเท่านั้นแหละ โอกาสจึงจะเป็นของประชาชนไงอ่าอันนี้แรกนะอันที่สองเปรียบเสมือนกีฬาเนี่ยการลงแข่งขันภายใต้กติกาที่ไม่เป็นธรรมแถมกรรมการเนี่ยเข้าข้างฝ่ายคู่แข่งนี่นะคุณรวันมันไม่มีทางชนะเลยเว้นแต่อะไรเว้นแต่คุณต่อยเขาน็อกเหมือนเขาทรายกาแล็กซี่ นั่นคือการแลนสไลด์เหมือนอะไรเหมือนทักษิณชนะเมื่อปีสี่แปดเนี่ย
อืม
สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดที่นั่งอ่ะ
อืม
ไม่มีทางที่เขาจะขวางคุณได้เลยก็เหมือนเขาทรายบอกว่าถ้าผมต่อยคะแนนในประเทศ
อืม อืม อืม
ไปไปชนะคะแนนเนี่ยในประเทศอื่นในที่นอกประเทศไทยไม่มีทางเพราะกรรมการมันต้องเข้าข้างถูกไหมเพราะฉะนั้นมันมีทางเดียวตอนนั้นเขาทรายที่บอกผมเชื่อมั่นในหมัดของผมอ่ะ
ค่ะ อืม
ซ้ายทะลวงไส้อ่ะต่อยให้มันน็อกไปเลยอ่ะอันนี้ก็เช่นเดียวกันจะเสมือนว่าถ้าแลนสไลด์อย่างที่สมมติเพื่อไทยประกาศเที่ยวนี้สามร้อยสิบเสียงจำได้ไหมแล้วทำไม่ได้เพราะว่าคะแนนต้องเสียกับก้าวไกลเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าเที่ยวนี้ ก้าวไกลชนะแบบแลนสไลด์ตรงข้ามกันเนี่ยชนะแบบแลนสไลด์ขาดจากเพื่อไทยไปเยอะเลยเนี่ย กติกาตรงนี้เนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้กรรมการก็ช่วยไม่ได้เพราะมันก็โดนน็อกไงเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
อืม
สองสิ่งนี้ที่เอามาเปรียบเทียบก็เพื่อเห็นภาพว่า เอ่อถ้ายังอยู่ในกติกาแบบนี้คุณอรวรรณนะยังไม่มีสสรร่างรัฐธรรมนูญใหม่นะและยังบทบาทสวยังอยู่แบบนี้ไปจนถึงพฤษภาคมรวมทั้งกลไกองค์กรต่างๆที่ถูกดีไซน์ไว้ยังอยู่นะอายุเจ็ดสิบปีผ่านไปแต่เลือกกลับมาใหม่
ค่ะ อืม อืม
<laughs> โดยสวชุดนี้ก็ยังทำหน้าที่ต่อไป จนกว่าจะมีสวใหม่จนกว่าจะออกแบบกติกาใหม่เรื่ององค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ยนะ โอ้เหนื่อยเลยทำให้นึกถึงอะไรรู้ไหมก่อน นึกถึงธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะ
อืม
ครบสิบปีของการเดินเพิกถอนเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งห้ามยุ่งกับการเมืองเนี่ยตอนนั้นธนาธรอายุห้าสิบสองปีในปีสองห้าเจ็ดสาม อนาคตใหม่และก้าวไกลอาจจะต้องคิดถึงธนาธรในปีสองห้าเจ็ดสามในวัยห้าสิบสองปีหลังจากที่กติกาใหม่ถูกออกแบบมาแล้วหรือเปล่าหรือว่าก่อนถึงปีเจ็ดสาม
อืม
นะก่อนถึงปีเจ็ดสามถ้ากติกามันออกแบบมาดีสร้างนักการเมืองรุ่นใหม่ อันนี้วิเคราะห์ในเชิงก้าวไกลนะกับฝั่งอนาคตใหม่นะสร้างนักการเมืองรุ่นที่สามขึ้นมาได้ทัน นะแล้วกติกาถูกออกแบบใหม่อาจจะไม่ต้องรอให้ถึง ปีสองห้าเจ็ดสามที่ธนาธรอายุห้าสิบสองปีอันนี้ผมพยายามเปรียบเทียบให้เห็นซีนารีโอว่ามันเดินไปอย่างเงี้ยแต่กำลังจะบอกว่าภายใต้กติกาและกลไกแบบนี้เนี่ยสู้ยังไงก็สู้ยาก จนกว่า
อืม
ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกติกา นะแล้วก็เปลี่ยนแปลงกรรมการใหม่ที่มาโดย
อืม
ความยุติธรรมและโปร่งใส
อืม
มีคอนเซ็ปต์ผมมีแค่นี้วันนี้